สวัสดีครับน้องนิว
สวัสดีครับ สวัสดี Fc แล้วก็สวัสดีพี่ๆครับผม
โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยออกกล้องนะอยู่เบื้องหลังรายงานเยอะโอเควันนี้เรามีอะไรกันน้องนิว
ใช่ วันนี้เรามีเป็นรถกระบะสี่ล้อ ยี่ห้อเกียร์เป็น เค สองพันห้า นะครับพี่
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนครับน้องนิว
เราอยู่ถนนเลียบด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบพระรามสองนั่นเองครับพี่
ได้อยู่นะ
ครับผม
แหมยิ้มฟันขาวใช่ไหมครับทีมงานหน้าหวานของเราเอามาดูพร้อมกันนะครับจะมืดแล้วคันนี้กระบะทำมาหากินนะสภาพดีมากๆเป็นเกียร์นะครับ เค สองพันห้า ดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อนๆแล้วก็เป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผมในเล่มทะเบียนเลยนะจ๊ะภาษีหกเจ็ดคันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับยางใหม่ด้วยนะครับ สวยมากๆคันนี้บอกเลยนะครับเอาไปใช้ทำมาหากินนี่สุดยอดมากๆนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนี่ดีไม่ต้องทำอะไรเลยนะ รถ เก้าหมื่น โลนะครับอาจจะดูสกปรกไปนิดนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำความสะอาดให้นะครับวันนี้เอาเอาแบบสดๆมาก่อนนะครับ นะครับสายเผื่อขายของยกของนะครับคันนี้ต้องไม่ควรพลาดเลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ช่วงล่างยังสวยอยู่เลยไม่มีชนหนักจมน้ำนะครับ เก้าหมื่น โล บอกเลยสวยๆวิ้งวิ้งเพื่อนๆ ไม่ควรพลาดด้วย เค สองพันห้า นะครับ ขอเสียงหน่อยว่าดีเซลมันจะเพราะพริ้งแค่ไหนยังไงคันนี้เราใช้เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับแล้วก็สตาร์ท โอ้โหสุดยอดเลย นะครับเกียร์นะครับสวยๆเลยนะครับดูพวงมาลัยก่อนภายในภายในเรียบร้อยนะครับผมแผงประตูก็สะอาดสะอ้านนะครับบาร์โค้ดยังอยู่เลยเพื่อนๆเดิมเนี่ยอย่างมากๆเลยนะครับเบาะเบิดสะอาดอย่างสวยเลยดูก่อนสิเห็นไหมนี่ฮะพวงลงพวงมาลัยแล้วก็เก้าหมื่นโลเพื่อนๆจ๋าไปดูฝั่งนู้นกัน นี่ครับแผงประตูสวยสะอาดนะครับคอนโซลก็เรียบร้อยอย่างมากๆนะฮะดูซะก่อนเห็นไหมเพื่อนๆชงแวบชงแวบ สะอาดเอี่ยมเรียบกิ๊บ
ตัวนี้เป็นหก speed ด้วยนะครับผม
สุดยอดนะครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับผมพนักพิงไว้วางแก้ววางของได้ครับผม
นี่วางแขน ใส่ของวางแขนได้หมดเลยนะสุดยอดน้องนิวเบาะสะอาดจริงๆเพื่อนๆดูสิ โอ้โหปีสิบเจ็ด
พลาสติกยังไม่แกะเลยพี่
เออใช่ พลาสติกยังไม่แกะเลยอ่ะดูดิ
เจ้าของบอกเดี๋ยวขายราคา
สุดยอดต้องแบบนี้ สุดยอดแล้วครับผมนี่ ภาษีหกเจ็ดใช้ยาวๆเอาขอดูเรื่องทะเบียนหน่อยเมื่อกี้แวบๆอยู่
คันนี้เป็น
มือเดียวป้ายแดงนะ
มือเดียวป้ายแดงพี่
เราเห็นเยอะไม่ได้นะครับแวบๆๆก่อนแล้วกันมันเป็น
อ่า
พี ดี พี เอ นะ
ใช่
นะเป็นทางกฎหมาย
อันนี้เดี๋ยว
มือเดียวป้ายแดง
เป็นส่วนตัวหลังไมค์เรา
ไม่มีปัญหาเข้ามาป้ายแดงของจริงไหมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะรู้กันขับขี่กับน้องนิว อ้าวหลังพนักงานทำอะไรครับเนี่ย ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอะพี่
เดี๋ยวราคาตกนะ
ทำไมจับสองมือไม่ได้เหรอ
รถพี่มือเดียวจับสองมือราคาตกเลยนี่เอามือเดียวแบบนี้ได้ถูกต้องแล้วเก่งไหลนิดนึงนี่โอเคราคาไม่ตกสุดยอด น้ำตาจะไหลวะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า บอกเลยว่าคันนี้ คุ้มอย่างมากๆนะครับเกียร์ เค สองพันห้า ดีเซลน้องนิวบอกเลยว่าสวยจริงๆปีสองพันสิบเจ็ดมือเดียวป้ายแดง
ใช่ครับพี่
คันนี้เท่าไหร่ดี
คันนี้เราเปิดราคาให้ลูกค้าไปที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เช่นเคยครับที่ หนึ่งพัน บาทออกครบจบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม
ทุกเรื่องเลยนะ เอาไปใช้ทำหากินกันครับแบ่งกันไปใช้ผ่อนเดือนละประมาณสี่พันกว่าบาทมั้ง
ใช่ครับพี่
นะครับไม่แพงกันเลยทีเดียว
ครับผม
เล่มทะเบียนเรามีโอนได้ทุกคันนะขอบคุณมากๆน้องนิวมีอะไรฝาก เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคลิปใหม่ๆของเรา
กดละครั้งได้ไหม
ได้ครับพี่ก็นั่นแหละกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม
ไม่มีปัญหานะ <laughs> รถสวยรถดีต้อง พี พี เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับชื่อช่อง
ครับผม
พี พี รถคาดู Channel ในช่อง YouTube
ครับ
ของเรานั่นเองนะเราจะได้มีกำลังใจนะครับเอารถดีๆสวยๆมาฝากกัน
ครับ
ยังเข้าอีกหลายคัน เอฟ ซี รอได้เลย เจอต่อพี่หน้าขอบคุณครับ
ครับ